ก้อง ห้วยไร่โพสต์เดือด หลังโดนชาวเน็ตดราม่า ภรรยาทำหน้า ลั่นมันก็เรื่องของผม ถือเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งขวัญใจของใครๆหลายคน สำหรับก้อง ห้วยไร่ เจ้าของผลงานเพลงเพราะมากมาย ที่สร้างผลงานโด่งดังมาแล้วนับไม่ถ้วน หลายๆคนคงทราบดีว่า หนุ่มก้องเพิ่งจูงมือแฟนสาวเบลขนิษฐาเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อไม่นานมานี้ ท่ามกลางความยินดีและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดนี้ หนุ่มก้องก็ได้โพสต์ภาพคู่แฟนสาว พร้อมระบุข้อความว่า เมียผมทำจมูก ดัดฟัน เสริมหน้าอก อนาคตเธอจะทำตา ทำหน้า ทำคาง ทำผิว ทำปาก บลาบลาบลา มันก็เรื่องของเมียผม วิจารณ์รูปลักษณ์หรือจุดด้อยของคนอื่น เป็นการกระทำที่น่าสมพร จบนะ รักเมีย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ